เราถึงให้ เพราะเราให้เราถึงมี เพราะนั้นใครอยากมีก็เอามาให้อีกนะครับ
อาตมามีทุกวันนี้เนี่ยเพราะอาตมาให้นะอาตมาให้เยอะมากเลยให้อย่างกับโรงเรียนพระเศษเนี่ยมากกว่า หลักล้านละ5 ปีปีหนึ่งนี่เป็นหลักแสนแล้วก็ช่วยมานี่เป็นล้านล้านเลยนะถ้าไม่เชื่อก็ถามตุหลีดู10 กว่าปีเนี่ยแล้วก็อาตมาเลยขอบคุณว่าที่พุทธเกษตรเนี่ยได้ให้อาตมามานั่งตรงนี้อาตมาเลยก็ไม่ลืมบุญคุณเลยเพราะว่ามีพุทธเกษตรถึงมีอาตมามีอาตมาถึงมีพวกเราในวันนี้และแม้แต่หมอเบียร์เนี่ยก็ช่วยเดินตามรอยอาตมาอีกนะ เยอะมากนะไปทำบุญสุนทานบอกบุญบอกอะไรตอนนี้หมอเบียร์นี่ก็เป็น เหมือนกับว่า วิญญาณพุทธเกษตรวิญญาณอาตมาวิญญาณพระอาจารย์ที่ลงสู่อะไรเข้าสิงด้วยนะบางทีไปทำบุญที่ไหนนะบอกบุญปั๊บเดียวนะจะถวายอะไรนะเปถวายโน่นถวายนี่โอ้โหอันนี้มากแสดงว่านี่แหละถ้าเราได้ยิ่งให้ยิ่งได้ตามครูบาอาจารย์เขาเราบอกให้นะโอเคน่าจะสมควรแล้วยังนับได้ยัง
ยังครับอาจารย์ยังครับมีคนมีบุญครับมีคนมีบุญหลงทางเข้ามานะครับพี่
พอแล้วมั้ง ยังอ่ะ